พูดกับแม่แกแกแก แก แม่
ไม่
เขาบอกว่าผมเห็นหลายเม็ดแล้ว เขาว่าผมบอกว่าพูดกับแม่ยายไม่เพราะเลยพูดว่าแกแกแก
แล้วแต่เอาที่สบายใจ
ไม่คำว่าแกเนี่ยมันอันนี้ไหมแถวบ้านเราเนี่ย
มันเป็นคำหยาบไหม
มันเป็นคำหยาบไหม
ไม่หยาบหรอก ทำบ้านๆ
เราคนบ้านๆเนาะ
คนบ้านๆไง
เราคนบ้านนอก
เขาบอกผม
ถ้าเกิดจะไปสตอแอร์ปลูกสตรอเบอรี่ข้างบ้านก็ไม่ได้ไง
อืม
ผมเราเป็นคนพูดแบบจริงๆจังๆใช่ไหม
ก็จริงใจจริงจัง
แล้วเขาว่าเราเสียงดังด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ก็เราไม่ได้ปลูก
บอกว่า มาฟังบ้านนี้แล้วแสบหู
เอ้าก็เราไม่ได้ปลูกสตรอเบอรี่อะเทว
เราไม่โอ้โหคุณตุ่ม
ใช่
อะไรโอ้โห
เบาๆพูดเบาๆอย่าพูดเบาลองลอง
คุณตุ่มครับ ผมอยากกินใน
มึงพูดอะไรเนี่ย
ไข่เจียว
มึงพูดอะไรพูดอะไรเอาไง
คุณตุ่มครับ
โอ้โหมึงพูดอะไรเนี่ยมึงฟังไม่รู้เรื่องเลยดังๆหน่อย
ผมอยาก คุณตุ่มครับผมอยากกินไข่เจียวจังเลยครับ
ไม่ได้ หูบ้านเราไม่ค่อยดีด้วย พูดเบาๆเงี้ยไม่ได้
คนส่วนใหญ่นะเขาจะว่าเรานะว่าหูตึงมั่งแม่งพอมาฟังคนบ้านนี้พูดแม่งหูแทบแตกอะไรประมาณเนี้ยแม่
อืม
เขาอาคติกับเราปะ
อาจจะ
ก็เป็นคนพูดเสียงดังใช่ไหม
ใช่
ชัดเจน
ใช่
ไม่ได้พูดแบบเอาไว้ในใจอะไร
เฮ้อ เอาจริงๆข้างบ้านเขายังไม่ได้ยินเลยเนี่ยเราพูดขนาดเนี้ยเนี่ย
ใช่
เออ
เลเวลขนาดเนี้ยข้างบ้านเขายังไม่ได้ยินเลย จริงๆอ่ะ
ส่วนใหญ่เขาว่าแล้วบอกว่าหูตึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราไม่ค่อยชอบปลูกสตรอเบอรี่ไงเออ
อ๋อแล้ว ชอบปลูกกระตับ
เราเป็นคนจริงใจ
เออเราคนจริงจังเออจริงใจเป็นตัวของตัวเอง
เป็นคนจริงจัง และแล้วผมผมก็ชอบพูดแกกับแม่ยาย
เออ ก็เป็นตัวของตัวเองไงข้าชอบอย่างนี้ไง
เด็กส่วนใหญ่จะพูดแกกับผู้ใหญ่นะแถวเนี้ย
อืม
แกงูนแกงี้
อืม
ตานี่แกงั้นอย่างนี้จะพูดอย่างนี้นะครับ
อืม
บ้านใครบ้านมันผมไม่ได้เรียกแกมึงกูใช่ไหมแหละอย่างเงี้ยคำหยาบใช่ไหมแม่
อืม
ใช่
พูดไม่เพราะ
พูดกับคนโตไม่เพราะมึง
แม่บ้าจังเลยอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลย
เออ
อืมอืม
อ่ะ ไม่ไหวเลยนะ
อืมไม่ใช่เอาจริงๆเราอยากไปดูชีวิตจริงเขานะว่าเขาคุยกันยังไง
ไพเราะขนาดไหน
พูดกันยังไงเคยด่าผัวไหมเคยด่าลูกไหมอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
ไม่น่าจะ
อันนี้ อันนี้เราเรื่องจริงไง
อืมเราจริงๆอ่ะ
เออคือคือใช้ชีวิตแบบไหนก็ถ่ายไปแบบนั้น
เรา แม่อ่าหลังกล้องไงหน้ากล้องก็อย่างนั้น
ใช่
ไม่ใช่มาพอหน้ากล้องมาเธอเรา
อืมมันไม่ได
แม่หนู
เรา เราพูด
้
ไม่ได้
เราพูดกันได้นะเราพูดกันได้เราไม่ได้ถือสากันเนาะมันไม่ได้เป็นคำหยาบเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบ
ไม่ได้ ใช่ ฝากด้วยครับผม
ไม่ต้องมาเม้นอีก ไม่ดูก็เลื่อนผ่าน ฝากด้วยนะคะว่าไม่ต้องมาเม้นอีก ถ้าไม่ชอบไม่อยากดูอะไรก็เลื่อนผ่านค่ะเลื่อนผ่านได้เนาะเออคนชอบมีคนไม่ชอบมีนะคะคนรักมีคนเกลียดมีนะคะก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ
นิ้วมือยังไม่เท่ากันเลยมันก็ต้องมี คนชอบคนเกลียด เราก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละ